นะครับมีปุ่มกด multifunction ด้านขวานี่นะครับ ตัวนี้จะควบคุมนะครับ สามารถกดรับสายโทรศัพท์ได้ กดวางสายได้ แล้วก็เลื่อนเพลงนะครับ ย้อนกลับนะครับ แล้วก็ไปด้านหน้าสันด้านข้างทำสีแถบเป็นสีแดงนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าคอนเซ็ปต์กับคันนี้ก็คือดำตัดแดงนั่นเองนะครับแปลกปลอมนะครับ ไม่ให้เข้าสู่ในส่วนของกรองอากาศด้านในตัวรถด้านล่างตัวนี้นะครับ นี้จะเป็นขอบ 20 นะครับ ลายเขาด้วงนะครับ เป็นก้าน Y ใหญ่ๆนะครับ มาพร้อมกับ railing สีแดงนะครับ แล้วก็ออฟเซ็ตเนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นออฟเซ็ตลบรุ่น Night Fury ตัวนี้เวลาเปิดประตูเนี่ยไฟหรี่ติดนะครับ ตัวนี้จะมีตัวอักษร เป็น LED นะครับ สีแดงแบบ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้นะครับอยู่กับเต๋าอีกแล้วนะครับ ช่องที่มีรถ Ford Next Gen Ranger แล้วก็ Everest แต่งหล่อๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้เต๋าด้วยนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงยอด 2,000 คนแล้วนะครับวันนี้มีรถในส่วนของ 4 ประตูรุ่นออโต้เริ่มต้นนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น DBL XLS นะครับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตร ตกแต่งชุด Hamer ทั้งคัน แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยใส่มาเต็มลำเลยนะครับ ยก 2 นิ้วด้วย คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งออกมาหล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะใส่ชุดแต่ง Hamer เข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยลายพิเศษดีไซน์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ยก 2 นิ้วนะครับ จัดทรงให้ดูใหญ่บันไดข้าง roll bar ด้านหลังนะครับ กันชนท้ายมาครบเซตเลย คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์ออโต้นะครับ ราคาพิเศษครับ เพียง 879,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ พี่ๆทุกคนนะสำหรับใครที่อยากได้รถที่ราคาไม่ถึง 900,000 นะตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ทดแทนของรุ่น XLT พี่ๆถามว่า XLT หายไปไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีผลิตแล้วนะฮะ ตอนนี้มาแทนเป็นรุ่น XLS นะครับ มีทั้งหมด 5 สีครับ ดำขาวนะครับ เทาดำ น้ำเงินนะครับ แล้วก็บรอนซ์นะครับ ส่วนคันนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งเนี่ย เดี๋ยวพามาดูแต่ละชิ้นแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ด้านบนในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ทรงยอดฮิตเลย ตัวนี้จะเป็นทรงฟิตนะครับ มาพร้อมกับสันด้านข้างทำสีแถบเป็นสีแดงนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าคอนเซปต์กับคันนี้ก็คือดำตัดแดงนั่นเองนะครับ โลโก้ด้านหน้าโลโก้รูปม้าแบบวิ่งนะ ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์โลโก้สีแดงเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นสีดำด้านนะครับ ก็จะทำให้ตัวโลโก้รูปม้าเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา ด้านบนนะฮะจะเป็นตัวโลโก้นะครับไปแล้วนะครับด้านบนจะเป็นในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรง ตัวนี้จะเป็นแบบสกู๊ปฝากระโปรงเหมือนช่องลมนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นช่องลมแบบว่าไม่มีรูนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาเป็นชุด เขาเรียกว่าสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตทั้งหมดนี้เลยนะครับ มาดูในโซนของด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของกระจังนะครับ FORD ขนาดใหญ่เป็นทรงแรปเตอร์ ตัวขอบเนี่ยทำเป็นสีแดงนะครับ ขอบกระจังนี้ก็ทำเป็นตัดแดงทั้งหมดเลยนะครับ มีไฟ mini light 3 จุดนะครับ เป็นไฟแสงสีส้มด้านหน้ามีมาให้นะครับสำหรับคันนี้ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตะแกรงรังผึ้งนะครับ ดักจับสิ่งแปลกปลอมนะครับ ไม่ให้เข้าสู่ในส่วนของกรองอากาศด้านในตัวรถด้านล่างตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันหน่อยนะครับสำหรับไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับสามารถเปิดปิดเป็นออโต้นะครับและที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับไฟ C-Cam นะครับเป็นไฟ Daylight นะครับติดตั้งมาในรุ่นนี้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าด้านบนนะครับตัวนี้เสริมเป็นตัวครอบนะครับไฟหน้าให้ดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพามาดูมิติในส่วนของกันชนหน้ากันบ้างนะครับกันชนหน้าตัวนี้นะครับเป็นกันชนหน้างานชุดแต่ง Hamer นะครับเป็นรุ่น King Series นะครับ AM 106 มีไฟ Double Light นะครับดวงนี้จะเป็นไฟ 2 step นะครับก็คือไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ LED แสงสีขาวดวงนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับที่มากับตัวรถแล้วก็ ใช้สายนะครับ Y นะครับเสียบปลั๊กนะครับสู่ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็ ใช้เป็นไฟตัดหมอกเดิมนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับในส่วนของด้านล่างมีห่วงลากจูงมาให้นะครับ2ห่วงนะครับจากโรงงานแล้วก็ห่วงเดิมจากตัวรถเนี่ยก็จะมีมาให้1ห่วงนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นของตัวกันชนหน้านะตัวนี้จะเป็นโรงงานขออภัยเมื่อกี้พูดผิดนะครับแล้วก็ในส่วนของการกระแทกกันแคล้งนะครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้งานจาก Hamer หล่อๆเลยนะครับพามาดูชุดเซ็ตช่วงล่างกันหน่อยนะครับด้านข้างตัวรถนะครับพามาดูด้านข้างตัวนี้ นะครับก่อนอื่นนะครับโดดเด่นแบบนี้ครับซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดเงินนะครับ6นิ้วนะครับทำสีเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นลายแถบ3แถบแบบนี้ลูกค้าดีไซน์ได้นะครับอยากได้แบบไหนเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของด้านข้างนะครับแบบนี้มาให้มาดูล้อแม็กกันบ้างครับสำหรับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะครับลายเขาด้วงนะครับเป็นก้านวายใหญ่ๆนะครับมาพร้อมกับ milling สีแดงนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นออฟเซ็ตลบ24นะครับก็จะพอดีกับซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับล้นนิดนึงนะครับให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติอ้วนๆหน่อยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง MT ดอกบั้งใหญ่ๆแบบนี้พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับตัวนี้เป็นยาง Crusader Wide Tiger นะครับ33คูณ12.5 R20 ขออภัยนะครับตัวนี้จะเป็น35คูณ12.5 R20 นะครับยางจะมีมวลที่หนานะครับแล้วก็ใหญ่นะครับจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้ก็ยก2นิ้วนะครับแต่ว่าใช้โช้คเดิมนะครับแล้วก็ปีกนกเดิมใส่ก้อนหนุนข้างหน้าเข้าไปครับตรงนี้อาจจะเป็นก้อนหนุนนะครับ1นิ้วนะครับเสริมเข้าไปให้ตัวรถเนี่ยสูงขึ้นมาเป็น2นิ้วนั่นเองมาดูด้านข้างกันบ้างครับดีไซน์ในส่วนของสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นโลโก้ม้านะครับเดี๋ยวก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโลโก้ตัวอักษรคำว่า Wildtrak นะครับมีในส่วนของลายสาดโคนนะครับตัวนี้แถบเข้ามานะครับในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างก็จะใส่เป็นงานของ TWI นะครับตัวนี้ดีไซน์มิติ DNA เขาจะให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับมีไฟส่องในส่วนของพื้นมาให้ด้วยแบบนี้นะครับเป็นไฟ LED ทั้งหมด4ดวงนะครับแล้วก็ในส่วนของสีเขาจะเป็นดำตัดแดงเป็นมิติของ DTWI อยู่แล้วนะครับเขาจะเป็นในส่วนของตัวบันไดเหล็กที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับพามาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนด้ามมือจับจะเป็นสีดำเงามาพร้อมกับเบ้ารองนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับด้านบนเสริมเป็นส่วนของฟิล์มเนี่ยตัวนี้ลูกค้าขอเป็น60รอบคันนะครับราวหลังคานะครับตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาเป็นสีดำด้านนะครับเป็นราวหลังคา4ประตูนะครับถ้าใครอยากได้เป็นสีดำเงาก็ทำสีได้เช่นกันนะครับคิ้วกันสาดก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ในส่วนของ ชุดแต่งพื้นฐานที่ให้ลูกค้าเข้าไปนะครับมาดูด้านหลังครับในส่วนของด้านหลังนี่ก็ใส่เป็นในส่วนของ ครอบฝาถังน้ำมันเข้าไปให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับโลโก้คำว่า Ranger ตัวนี้จะกันรอยขีดข่วนได้ดีด้วยนะครับ roll bar นะครับด้านหลังตัวนี้ใส่เป็นงานของ Hamer นะครับรุ่น Night Fury ตัวนี้เวลาเปิดประตูเนี่ยไฟหรี่ติดนะครับตัวนี้จะมีตัวอักษร เป็น LED นะครับสีแดงแบบนี้เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับตัวนี้ก็จะติดด้วยนะฮะมันจะเชื่อมติดกับไฟหรี่นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ตัว H สีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์เขาจะเป็น roll bar ทรงปืนแล้วก็ด้านบนจะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับสำหรับ roll bar ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับผมนี่แล้วก็มาพร้อมกับ roll bar ด้านหลังเห็นไหมมันจะเหมือนคล้ายๆทรงปืนมากๆเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายตัวนี้อัปเกรดไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพอดีประตูดับไปแล้วนะครับ นะฮะนี่ฮะจะเป็น Full LED แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับจะมีไฟนะครับเป็น เนี่ยฮะไฟวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับก็ติดตั้งเข้ามาอันนี้จะเป็นไฟแต่งนะไฟแต่งตัวด้านข้างเขาจะเป็นไฟ LED ด้วยนะครับถ้าเป็นไฟตัวขับ4ปกติเนี่ยเขาจะเป็นแค่ตัวสะท้อนแสงธรรมดานะครับแล้วก็ด้านหลังไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนี่ก็จะเป็น LED ทั้งหมดนะครับนี่คือรุ่น XLS นะลูกค้าสามารถอัปเกรดไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังครับตัวนี้นะครับเพิ่มเติมเป็นตัวครอบ FORD นะครับตัดขอบสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโลโก้นะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวอักษร Ford จะเป็นสีโครเมียมแล้วก็ใต้โลโก้จะมีในส่วนของกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับด้านหลังจะเป็นระบบ Dynamic Guideline มีมาให้นะครับด้านบนนะครับมือจับเปิดประตูกันรอยนะครับมือจับเปิดฝาท้ายกันรอยนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกนะครับดวงที่3จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีไฟเบรกที่กับ roll bar ด้านบนด้วยนะครับในส่วนของโลโก้นะครับคำว่า Ranger สีแดงตัวนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาเป็นตัวนูนครับทำให้มิตินะครับตัว Ranger เนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับดูสปอร์ตขึ้นนะครับมาดูกันชนท้ายกันบ้างดูแบบนี้ใส่เป็นงาน Hamer ทั้งคันนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าพรีเมียมทั้งคันนะครับจัดชุดแต่งให้แบบว่าเกรดนี่อันดับ A บวกๆเลยนะครับมีไฟนะครับ LED นะครับเชื่อมต่อกับไฟถอยมาให้นะครับข้างละดวงแล้วก็ในส่วนของห่วงลากจูงนะครับสีแดงนะครับมีมาให้ตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟส่องป้ายทะเบียนมีมาให้นะครับเป็นบันไดสเต็ป2ชั้นแล้วก็บล็อกสำหรับใส่ตัวอะแดปเตอร์ accessory เพิ่มเติมได้พวกปากนกแก้วลูกหัวบอลลากตัวนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสวยงามมากๆตัวนี้นะครับในสำหรับกันชนท้ายเดี๋ยวพาไปดูข้างใน XLS กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับคันนี้ยก2นิ้วสูงมากๆนะครับ นี่ฮะเข้ามานะครับหล่อนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับบอกก่อนนะครับเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะครับไม่ใช่ push start นะครับเป็นกุญแจธรรมดานะครับมาดูแผงไฟหน้านะครับตัวนี้ปรับเป็นออโต้นะครับมีระบบ diff ไฟหน้านะครับทั้งหมด4ระดับนี่มีมาให้นะครับไฟตัดหมอกก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้ามีตัว on auto เป็น calibrate อยู่แล้วด้วยนะครับมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันหน่อยนะครับคอนโซลตัวนี้จะเป็นสีเทานมแบบนี้นะครับนี่เหมือนตัวสี Raptor เลยนะครับนี่ฮะทั้งด้านหน้าทั้งหมดนี้เลยนะครับก็จะเป็นสีเทานมแล้วก็ขอบช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นเทานมด้านนอกจะเป็นดำด้านนะครับตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีแบบว่าดูหรูขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนพวงมาลัยตัวนี้ครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีปุ่มกด multifunction ด้านขวานี่นะครับตัวนี้จะควบคุมนะครับสามารถกดรับสายโทรศัพท์ได้กดวางสายได้แล้วก็เลื่อนเพลงนะครับย้อนกลับนะครับแล้วก็ไปด้านหน้าตัวปุ่ม3ขีดตัวนี้นะครับสามารถควบคุมหน้าจอนะครับเรือนไมล์ตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดูข้อมูลตัวรถได้แล้วก็เกจวัดจะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นเกจวัดธรรมดาเนาะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาเป็นเกจวัดดิจิตอลนะครับ10 นิ้วตัวนี้ให้มานะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวเกียร์นะครับแสดงสถานะต่างๆมีมาให้นะครับและในส่วนของตรงกลางนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอกลางขนาด8 นิ้วนะครับมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับสามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางตัวนี้นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าตัวรถต่างๆอยู่ที่หน้าจอนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ครับมีตัวสายชาร์จแบบสายนะครับ USB กับ Type C มาให้แต่ว่าแท่นแบบว่าไร้สายหรือ wireless ไม่มีมาให้นะครับในส่วนของเกียร์นี่ก็เป็น6 speed ครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับปรับได้นะครับนี่6เกียร์นะครับถ้าดึงมาที่เกียร์ M นี่ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ เบรกมือเป็นแบบ manual ครับแล้วก็ช่องใส่แก้วนี่ก็มีมาให้2ช่องนะครับที่วางเหรียญอะไรก็มีมาให้นี่ให้ตากล้องแผนให้ดูนะครับด้านในก็กว้างขวางครับเดี๋ยวผมให้ดูเบาะนะครับนี่นะฮะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับเบาะผ้าปรับ manual นะครับสำหรับใครที่จะอัปเกรดเป็นเบาะหนังนะครับก็สามารถอัปเกรดได้นะครับบอกเต่าแจ้งเต่าได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น XLS นะครับแต่งชุดแต่งเป็น Hamer ทั้งคันแล้วก็ใส่ชุดแต่งนะครับกระจังหน้าสกู๊ปฝากระโปรง roll bar กันชนท้ายนะครับหล่อมากๆสำหรับคันนี้ราคาตัวรถนะครับแค่ตัวรถยังไม่รวมแต่งนะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 879,000 บาทน่าเล่นมากๆนะครับเน้นนำมาแต่งแบบนี้ดุดันไม่แพ้ตัวท็อปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้กระบะสายลุยแบบนี้ครับทักเต่ามานะครับเบอร์โทรครับ 0979188324 ครับแอดไลน์ด้านล่างเดี๋ยวเต่าขึ้นให้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเต๋าฟอร์ด Channel ทาง YouTube ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะไปถึง 2,000 Subscribe กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ ใจดีนะฮะฝากกดด้วยกดรัวๆด้วยแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถครับติดต่อมาในช่องทางด้านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องติดตามข่าวสารข้อมูลรถฟอร์ดต่างๆนะครับจากเต๋าได้เลยมีชุดแต่งให้ดูเพียบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับเรียกเต๋าฟอร์ดได้เลยนะครับวันนี้เต๋าขอฝาก XLS รุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่นเริ่มต้นที่แต่งออกมาโคตรหล่อเลยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ